แย่ ขอยี่ก็ต่อ ขอยี่ตัวโดมาติเราก็เต็มมาต้อเลยมันเตอร์กับมันต้องมา อยากจะกินน้ำต้มมาม่าแล้วก็บอกเลยว่าต้มน้ำร้อนแล้วบอกเลยร้อนแล้ว ถ้ามันร้อนแล้วก็ใส่มาม่าลงไปในโอ่งแล้วก็คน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 แล้วก็มีไข่ก็ใส่ไข่ <laughs> หิวน้ำอ่ะ อ้าว แนนคุยกับผัวอยู่ใช่ไหม <laughs> ตึงตึง ตึงตึง จะวางปะวะ น่าจะใช่
รอดีค่ะ
ฮัลโหลแนน แนน
นี่ค่ะ
เอ้าจำ
คะ
เราไม่ได้หรอเนี่ยที่เป็นเด็กอาชีวะลำปางไง
ฮะ
ทำอะไรทำอะไรอยู่จ๊ะ
นี่ใครนะ
ฮะ เราชื่อ
พี่ต้นเหรอ
เออพี่ต้นเอง
มีอะไรนี่
มึงบอกกูเองนะ เฮ้ยทำอะไรอยู่อ่ะ
ฮะพี่ต้น
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
กินเหล้า
เที่ยวกินเหล้าเนี่ย
เออ
กินอยู่อ่ะ
อ๋อกำลังจะไปนอนหอแล้ว
ต่อ มาไม่มาต่อบ้านต้นไหม
กินเหล้าอยู่
มาต่อบ้านต้นอีกสักสองสามลังเปล่า
ฮะ
ต่อบ้านต้นเปล่า
อะไรนะ
ต่อบ้านต้นเปล่า
อะไรนะ ต้นไหน
เอาที่เพอ เหรอ
เริ่มฮัลโหล
ไอ้ต้นไงไอ้ต้นอาชีวะ
ต้นอาชีวะ
เออ
ใคร
รู้จักเพื่อนไงพี่ก็
ต้นอาชีวะคนไหน
รู้จักไหมเนี่ยพี่ไอ้แนนน่ะพี่แนนน่ะที่ชื่อต้นน่ะ
พี่แนน พี่แนนพี่ชื่อต้น
เออ
ฮัลโหลสรุปว่านี่ใครวะเนี่ย ฮัลโหลนี่ใครวะเนี่ย
เราเหรอเราชื่อกระโดม เราเรียนในนี่อาชีวะลำปางไงก็โทรมาถามมาทำอะไร
ฮะ
คิดถึง เมาเหรอ
อ๋อฮัลโหล เออใครวะเนี่ย
เออไม่ต้องรู้หรอกว่าเราคือใครเราโทรมาถามว่าเธอเมาวะเนี่ย
เมา
เฮ้ยจริงอ่ะ ต่อบ้านพี่เปล่า บ้านพี่หน่อยมะ
ใครวะ
สองขวดปะ สองขวดผมว่าเนี่ยคออ่อนแล้วล่ะถ้าสลบไปปุ๊บนี่บอกเลยจับนอนนี่เลยนะเนี่ย
ใครอ่ะ
จับนอนเข้าไปในข้างฝาเลย
นี่ใคร
อ๋อเราชื่อกระดุม
นี่ใคร
กระดมกระดมกระดม
นี่ใคร
กระดม
ใครวะ
กระดม
ฮะ
กระดมไง
กะดม
กระดม จะดมบ้าน
อะดง
ไม่ใช่ดมกระดุม
กะดุม
อ่ากะดุมถูกต้องเย้ ไม่โทรมาถามว่าเอ้ย ไปไหมเนี่ยจะไปไอ้มหาวิทยาลัยไหมเนี่ย
กะดุมไหนวะ
เอ้า ก็เธอจำเราไม่ได้ไงก็เธอเมื่อคืนนี้เธอเมาแล้วเธอเลือนน่ะแล้วเธออ้วกใส่เราในใต้ขา จำไม่ได้เหรอเนี่ยอืม
ก็ไหนวะ
ก็เธอเมาเธอเมาเมื่อวานนี้ก็เธอมาอ้วกใส่ขาเราเราก็ขอเบอร์เลยดิเห็นว่าน่ารักดี
พี่ เมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อวานเราไม่ได้กินนะ
เกณฑ์เมื่อวานซืน
ซื้อไหนอยู่
ก็วันที่กินวันนั้นน่ะจำไม่ได้ไงที่กินวันนั้นน่ะกินกับมีผู้ชายคนนึงอ่ะแล้วมีผู้หญิงคนนึงอ่ะเพื่อนใครเพื่อนเธอเปล่าอ่ะ เธอจำไม่ได้แล้วหมูโหแล้วโหแล้ว
คนนึงผู้หญิงคนนึงคนแรก
บอกแล้วหัวเธอนั้นแล้วเลือนนะ เมาเลือนอ่ะ ไอแอนไงชื่อแอน
เออแล้วว่าโทรหาผิดความ
ชื่อแอนไงจำได้ไหมน่ะแอนอ่ะ
แอน
เออเพื่อนแอนอ่ะ
เออคิดว่าเขาแอนกับเตอร์ช่างเถอะค่ะไม่สนใจละใครไม่รู้แค่นี้นะคะสวัสดี
เฮ้ย แน น เมาเลือน เลือนเนี่ย
ว่า
ก็บอกกระดุมไงเพื่อนแอนเพื่อนแอนให้เบอร์มาก็บอกว่าเมื่อวานสื่อหรือเมื่อวานไหนไม่รู้อ่ะเออก็เห็นอ้วกใส่ขาเราอ่ะไอเราก็ต้องไปเข้าไปห้องน้ำอ่ะก็ต้องเอาน้ำมาเช็ดในตรงเป้าของเราอ่ะพอเราออกประตูมาเสร็จปั๊บเนี่ยเจ้าของร้านก็บอกเลยว่าเฮ้ยมึงทำอนาจารหรือเปล่าเราบอกว่าไม่ได้ทำนะเราไม่ได้ทำจริงๆนี่บอกมีน้องคนอื่นอ้วกขึ้นมาแล้วบอกไปเลยมันก็นั่งตรงเคาน์เตอร์ไปนั่งกินมา3-4
ใครอ่ะ จะดู โอเค
ขวดเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากเลยจริงๆนะเว้ยเฮ้ย
พอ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 
เธอไม่เชื่อเราไง
พอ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 เดี๋ยวเราค่ะ เดี๋ยวเราทำแอนเองนั่นแค่นี้ค่ะ
ได้ได้
โอเคค่ะคุณค่ะ
จ้า โอเค
สวัสดีค่ะ
อืม บอก skill ปากกูไปมึงเมาเหมือนเดิมแหละ ไม่ได้เมาธรรมดามึงมึนด้วยใช่ไหม